ลงมาเลยลงมาลงมา นี่ครับรอประกาศคะแนน พี่ภูมิก็ชนะแล้ว
200 บาทนะครับเสือภูมิ
ประกาศคะแนนนะเสือภูมิ
ครับผม กินไปเยอะครับกินพอดีที่เข้าไปจานขึ้นครับเรา
อะไรนั่งเฉยๆเดี๋ยวกรรมการเขา เยอะเลย
ให้ฝ่ายแดง 48 คะแนนน้ำเงิน 49 คะแนน สมรักสมมาก กรรมการประธานสุพลปฏิภาณ ให้ฝ่ายแดง 48 คะแนนเท่ากันน้ำเงิน 49
ไม่ลาถอย
แข่งเทพบอกว่าถ้วยรางวัล
เดี๋ยวให้ลาอย่าเข้าไปเด้อ อย่าเพิ่งเข้าไปอย่าเพิ่งเข้าไป อย่าเพิ่งคืนเห็นป่ะไป
ถ้วยรางวัลนั่นใช่ไหม
ใช่
พอแล้วครับไม่ต้องขึ้นไปนะครับเดี๋ยวค่อยลงมาได้ครับ
ภูมิ ภูมิพี่แน่พี่แน่
ก็ได้มีชีวิต30,000นะ ตั้งใจซ้อมนะ
พ่อพี่ภูมิได้ตังค์เท่าไหร่ 30,000
ขอบคุณที่ชมมาก หลังเกมครับไปไปไปไงหลามขาวน้องชาย
แบเบอร์ครับ
แบเบอร์ ไปไปไปเย้
กี่คนแล้ว
มันฉลองกินหมดนะมันฉลอง
กินไม่หมดเลย
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วไปไป เย่เย่เย่ไป เย่
ก็ นี่นะเป็นความสำเร็จ
หนูหนูหนู
เอาอีกแล้วกูอีก
อะไรแล้วก็ยายหนูนะอะไรยายหนูผิด
อะไรก็ยายหนูผิดตลอด
เกณฑ์เลยครับ
เย้ เอาเย้
หน้าเดียวจริงๆเดี๋ยวพี่เอาหลังเกมก่อนลูก
หน้าเดียวจริง
เสียยิ้มยากเสียยิ้มยาก
แชมป์แรกเวทีมาตรฐาน โอ้โหวันนี้มั่นใจยังไงเอา ยกสามเรามั่นใจใช่ไหมได้อะไรอาวุธอ่ะ
ได้เดินตีครับ
เดินตี เลยมียกไหนที่เรากังวลไหมมีไหม
ไม่ครับ
ไม่มี ไม่มีเหรอหมดยกห้ามั่นใจเลยไหม มั่นใจเพราะอะไร
ว่าทำได้เยอะ
ทำได้เยอะทำได้เยอะนี่ยกไหนอ่ะยกสามยกสี่ล่ะ
น้อง
เหรอ โอ้โหนี่โชว์ความสวยเลย เข็มขัดแชมป์ชนี้มอบให้ใครบ้างอ่ะ บอกกันเลยบอกกันเลย
มอบให้ยายหนู
มอบให้ใครบ้าง
ไอ้พ่อแม่
ฮะ
พี่ เสียแขพี่หนุ่มบางคดี
ใครอีก
แล้วก็
จอยโต้
จอโต้
แล้วใครอีกใครอีก
เสียแข
เสียแขกใครอีก
ไม่ใช่น้องเลยครับผม
ใครอีก
พี่หนุ่มแล้ว
ใครอีกใครอีกเอาคนอยู่ข้างๆไม่ให้เหรอ
แชมป์นี้มอบให้ยายหนู
อายุเท่าไหร่ละ อายุเท่าไหร่ละ15 ปีจังหวัดไหน
โคราช
โคราชเหรอจะให้คุณยายวันนี้เป็นไงบ้างเอาวันนี้
ดีใจเหนื่อยเหนื่อยไหมลูกเหนื่อยไหม
ไม่คุณยาย
หายเหนื่อยเลยนะ
คุณยายเหนื่อยหรือเปล่าคุณยาย
ไม่สบายสบาย
คุณยายมียาลงยาดมมาไหม
มาเอาพกเรียบร้อยอาวุธ
คุณยายไม่กลัวหัวใจวายเหรอเนี่ยเอา
ไม่
มวยมันเบียดกันไปเบียดมาฮะ
ไม่
ไม่เลยเหรอ
ถ้ามาเชียร์มวยต้องเชียร์ให้สุด
โอ้โห
อาบน้ำร้อนแต่10 โมงครับ
อาบน้ำ
10 โมงอะไร8 โมงมาคอยแล้ว
คุณยายอยากบอกอะไรอยากบอกอะไรอยากบอกอะไรกันมวยเอา
ขอบคุณแฟนมวยนะติดตามได้ทุกคนอย่างแน่นอนถ้าไม่แน่
บางกะดีขอบคุณ
คือเรื่อง
จอโต้ง
ฝีมืออยู่บนเวทีใช่ไหมแต่เรื่องฟิตซ้อมมันพีเคถ้าไม่แน่ไม่ปล่อย
แม่
โอเคครับผม
อาจารย์ปัจจัยครับแล้วก็พี่น้องในค่ายพี่วันฉลองเนี่ย
เสือภูมิชนะมากี่ไฟต์ทั้งหมดติดต่อกัน
ไฟที่14
14แล้วนะ
ดีแล้วน้องชายสู้ต่อไปครับ เป็นกำลังใจให้
แสนเย็นว่าสจต้องมาดีนะครับหรือว่ามีรถไอติมนะครับ
ครับก็ช่วยกันนะครับผมช่วยกันนะ
ฮะ โอ้
ช่วยกันบอกว่าไฟนี้อย่าถอยมากนะอะไรเดินหน่อย พอเดินก็ต่อยดีขึ้นครับเพราะทุกทีเขาชกเขามีแต่ถอย
อ๋อ
บางทีบางคนก็บอกว่าวิ่งหนีด้วยแต่งวดนี้ก็บอกว่า
เหลือ วันนี้ไม่วิ่งเลย
ไม่วิ่งบอกให้เดินบ้างอะไรนะครับ
ไม่วิ่ง ลองมั่นใจ
ครับ
ตั้งแต่ยกไหนอ่ะ
มั่นใจแต่ยกสองครับเพราะว่าอย่าเพิ่งออกอาวุธครับผมบอกยังไง
ยกสองเหรอ อย่าเพิ่งออกอาวุธ
ครับยังไงก็กินครับผม
ไม่นี่พี่หลองชวนมาเองไหมเสือภูมิ
จะลอง
ก็ช่วยกันก็ช่วยน้องอยู่
เอางี้ก่อน
ก็ช่วยน้องอยู่ครับ
วันนี้ได้เท่าไหร่เนี่ย
ก็ได้ 2-3 หมื่นเนี่ยแต่บอกเยอะไม่ได้เดี๋ยวเมียรู้ครับ เอากักไว้ก่อนครับ
จริงๆได้2-3 แสนแต่ว่าบอกเยอะไม่ได้
2-3 หมื่น
คุณครูจะรู้
เดี๋ยวผู้รู้
โอเคโอเคโอเคองหลัง
ครับ ครับแม่ขอบคุณครับครับผมครับ
มีแนวโน้มจะต่อยมวยไหมครับ
ก็ให้แก